เป็นบ้านมิช มโนรภาพจริงๆ เอาเครื่องประดับไหมคะ
กิฟหนีผมเหรอ
อย่าเลยเดี๋ยวจะสวยเกินไป
กิฟสีส้มด้วยนะพี่เต้ฟินนะเขาบอก
ถามว่าถ่ายไปแล้วทำรูปเลยไหมไม่
ลูกขี้เล เนี่ยทำไม่ได้อ่ะ
นี่คือยากนะ แล้วทุกคนต้องทำเตอร์เลยนะดูเต้
คลิป
แสงแสงคุณนะ
อย่างนี้มันจิ้งจกนะ บ้า
จิ้งจก ดูของเขา
อย่าเหมือนจิ้งจกเลยอ่ะ
ไม่ต้องเอาลงใช่ไหม โอเค เอามา
มีค่ะ พี่ฟ้า ฟันไม่ได้